สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวบ้านโคกอีกแล้วจ้า วันนี้สาวบ้านโคกพาเข้าสวนคือเก่าจ้า <coughs> มื้อนี้อากาศดีเด้อจ้า ก็บ่ถึงว่ากับดีนะจ้าแต่ว่าลมแฮงแฮงเด้อจ้าสามารถว่าอันได้ยินได้แล้วก็อันสาวบ้านโคก มื้อนั้นมาเก็บผัก <laughs> ฟ้าว <laughs> ย้านฝนตกเดี๋ยวมื้อนี้สาวบ้านโคกอันนี้ให้มาเบิ่งจ้าว่าสาวบ้านโคกปลูกหยังแหน่นะจ้าแล้วมื้อนี้สาวบ้านโคกก็จะทำความสะอาดในห้องอันเก็บผักนะจ้าแล้วก็อัน สาวบ้านโคกอีได้ปลูกอันผักอย่างอื่นนะจ้าเพราะว่าส่วนมากผัก ที่สาวบ้านโคกอันปลูกนั้น เพิ่นเป็นดอกแล้วหรือว่าแก่แล้วนะจ้าสาวบ้านโคกก็ต้องปลูกใหม่ จ้ามาเบิ่งกันจ้าว่า <laughs> สาวบ้านโคกมีหยังแหน่จ้ามาเบิ่งกันจ้า จ้านี่นั่น เป็นอันต้นหอมเด้อจ้า อันพุ่นนั้นต้นหอมใหญ่เด้อจ้าที่สาวบ้านโคกอันน่ะเอาไปแกงใส่อัน หลังไข่ไก่นะจ้า ใบลำบักใหญ่จะแซ่บๆหอมๆอันนี้เป็นสลัด ทางพี่เด้อจ้าแล้วก็มีแจมสลัดบ้านเฮาก็คือผักกาดแก้วนะจ้าสลัดบ้านเฮาอันนี้นะจ้าที่ว่าสาวบ้านโคกอัน เวลาเฮ็ดคลิปกินข้าวนะจ้าสาวบ้านโคกมักเอาไปกินนะ แบบนี้นะจ้าใกล้หมดแล้วจ้าใกล้หมดแล้วอันนี้นั่นต้นน้อย ต้นใหญ่จ้ะ จะเริ่มเป็นดอกแล้วสาวบ้านโคกก็จะถอนทิ้งจ้ะอันนี้นั่นต้นกะหล่ำดอกจ้ะ เดี๋ยวสาวบ้านโคกให้เบิ่งเพราะว่าเพิ่นเริ่มเป็นดอกแล้วนะจ๊ะ เห็นบ่จ๊ะ กะหล่ำดอกจ้ะ กะหล่ำดอกสีขาวจ้ะ แล้วก็กะหล่ำดอกสี เขียวจ้ะ เป็นช่อแบบใหญ่แล้ว อันนี้นั่น เป็นหัวกะหล่ำเด้อจ้ะ หัวกะหล่ำหัวบักใหญ่จ้ะหัวนั้นเดี๋ยวสาวบ้านโคกพาไปเบิ่ง สาวบ้านโคกอันมักกินกับส้มตำหรือว่า เพิ่นห่อหยังบ่ใหญ่ใช่จ้ะ กับไส้กรอกอีสานนะจ้ะแซ่บ ใบบัวบก สาวบ้านโคกบ่ค่อยกินจ้าใบบัวบกโดนๆกินเที่ยหนึ่ง แต่ว่าหมู่สาวบ้านโคกนั้นมักอัน เอาไปอัน ปั่นกินนะจ้าเพิ่นว่าแซ่บ ผักชีสาวบ้านโคก <laughs> ต้นทางนี้นะจ้ามีต้น <laughs> ปีที่แล้วนั่นขึ้นงามงามจ้ากระต่ายมาลักของซาบังโคกินเบิดตั้งโอจ้าอันนี้ก็ต้องกินแล้วเพราะว่าเพิ่นเป็นดอกแล้วเบิ่ง ผักกาดโยของซาบันโคกจ้า บ่ฮอเพิ่นบ่ฮอให้ อัน ตัวนี้ส่งมาอีฮอก็เป็นดอกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อะ <laughs> ปลูกได้สำได้ก็สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ กินสำคัญต้นถั่วจ้า ต้นถั่วอัน ถั่วลายทางพี่นะจ้าบ่แม่นถั่วบ้านเฮา ถั่วบ้านเฮาซาบนโคกบ่ได้ซื้อเม็ดมาจ้า ก็เลยบ่ได้ปลูกปีนี้นะ กระเทียมจ้า ต้นกระเทียมที่ <laughs> เบิ่งหอยซาบนโคกอันเด็ดไปกินอันกับเจียวหน่อไม้ส้มนะจ้า มื้อนั้นนะ อันนี้ก็ผักกาด ผักสลัดจ้ะ เพิ่นอีโฮเป็นหัวเด้อจ้านี่นะเพิ่นขายตามร้านทางพี่นะจ้ะอันนี้ก็กะหล่ำดอกคือเก่าอันนี้เคลจ้ะซาบนโคเก็บไป อบกรอบกินมื้อนั้น ถั่วลันเตาจ้ะ ถั่วลันเตานั้นได้ส่ำนี้นะจ้ะพี่น้องเอ๋ย บ่ไปน้ำมาลังไง <laughs> บางเที่ยก็ปลูกอย่างหนึ่งก็งามบางอย่างก็บ่งามเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งซาบนโคกอันเฮ็ดข้างอัน มักถั่ว เดี๋ยวซาบนโคกให้เบิ่งเดี๋ยวจ้าเบิ่งข้างมักถั่วซาบนโคกเฮ็ดเองแหม เก่งบ่ <laughs> เบิ่งดิพี่น้องซาบนโคกเอาไม้ก่อไผ่เฮ็ดเด้อจ้า แล้วก็เอาอันซ่านตะข่ายเข้าเป็นร่องเป็นร่องนะจ้าสำหรับอัน ต้นมักถั่วให้เพิ่น อัน คือว่าหลามเข้าไปนะจ้า ให้เพิ่นขึ้นไปฮีแล้วก็เวลาเก็บ มาก ก็ได้เก็บง่ายๆนะจ๊ะอันนี้คือจินตนาการนะจ๊ะ <laughs> จินตนาการอันเห็นอยู่ดำๆนั่นอัน ทางปุ้ยซาบันโคกเด้อจ้า เวลาซาบันโคกอันเก็บผักเก็บหยังไปเศษผักเศษหยังซาบันโคกอย่ามาไว้มุ้งนี้จ้า ที่ว่าซาบันโคกเก็บผักแล้วเอาใส่ทางเรื่องนะจ้า ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งอันส่วน ในกันจ้าว่าเราต้อง อัน ทำความสะอาดยังไงเบิ่งเป็นดอกไปแล้วพี่น้องแต่กินได้เด้อจ้าแต่ว่าดอกกว่านี้ก็ เดี๋ยวซาบันโคกอีเก็บให้หมดจ้า อุ้ยแซ่บ ซาบันโคกเป็นโรคจิตเดี๋ยวจ้าพี่น้องเห็นผักยำได้นั้นน้ำลายไหลยำนั้น <laughs> ขนาดกินข้าวมาแล้วดินะ <laughs> เบิ่งอันนี้นั่น อัน เบิ่ง หัวไชเท้า แม่นบ่ฮึแม่นหัวไชเท้าบ่พี่น้อง จ้ะ ได้เท่านี้จ้ะ อันนี้นั่นจนว่าเป็นดอกแล้วอันนี้นั่นผักโขมเด้อจ้า ผักโขมนิวซีแลนด์จ้าสาวบ้านโคกเอาไปอัน ผัดน้ำมันหอยแซ่บแซ่บเด้อจ้าเราแฮงเก็บแฮงขึ้นเด้อจ้าอันนี้นะจ้า ถั่วลันเตาสองต้นคือเก่า เฮากะ มาเบิ่งกันจ้าว่าอัน สาวบ้านโคกอัน มีหยังให้เบิ่งแน่ทางในนะจ้ามาเบิ่งกัน จ้าพี่น้องสาวบ้านโคกอัน จะตัดอัน ต้นผักกาดหินออกเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นอันนี้แล้ว เพิ่นแก่แล้ว พี่น้องเอ้ย ปีหลายปีแล้วจ้าบ่ต้องซื้อเลยเมล็ดนะจ้า พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เมล็ดผักสาวบ้านโคกเมล็ดผักกาดหิน ของสาวบ้านโคก เอา อันนี้นั่นก็ยังบ่เบิดจ้ะพี่น้อง เอาถังแล้วเอาปะเนี่ย เอาเดี๋ยวสาวบ้านโคกซ่อมเอา อันพลาสติกซื่อ เบิ่งพี่น้อง โอ้ เนี่ยบ่เราพี่น้องแล้ว เบิ่ง พี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ บ่ได้ซื้อหลายปีเลยจ้า อันเมล็ดผักกาดหินนะจ้าของสาวบ้านโคกเดี๋ยวสาวบ้านโคกอย่าไปตากจ้า นะจ้า จ้าพี่น้องเบิ่ง ตากแดดจ้ะพี่น้อง เพิ่นแห้งแล้วก็เก็บเมล็ดได้จ้านี่ค่ะ ถ้าเป็นแห้งเราร่วงแล้วก็ให้เพิ่นร่วงอย่างนี้จ้าไปเก็บเมล็ดง่ายๆ จ้า <laughs> แล้วมื้อหน้าเรามาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ชาวบ้านโคกอันนี้พาไปอัน เก็บมักหยวงฝรั่งเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวมักหยวงฝรั่งไปได้ปะ ไปเบิ่งกันเด้อจ้า <laughs>